สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมได้รับพัสดุอีกหนึ่งกล่องนะคะ จากไปรษณีย์ไทยนะคะ อันนี้เป็นของช่อง พี่อ้อยนะคะ หรือว่า บุปผา ปลูกผักสวนครัวนะคะ นี่ ว้าว มีสองกล่องซ้อนเลยนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ ส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ หอมจริงๆนะคะ ไม่ใช่หอมปลอมๆหรือว่าบอกว่าหอมนะคะ นี่คือหอมจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นอวบใหญ่มาก น่ากินกับข้าวผัดเนาะ <laughs> ต้นใหญ่ๆแบบนี้น่ากินกับข้าวผัดจังเลย ขอกินก่อนได้ไหมอ่ะ เนี่ย โอ้ส่งมาให้เยอะเลยเนาะ เดี๋ยวเย็นนี้จะปลูกนะคะ หอมน่ากินจังเลย โหอย่างนี้เนาะกินกับข้าวผัดเนาะ ล้างให้สะอาดแล้วกินกับข้าวผัดน่าจะอร่อย เขาบอกว่านี่คือหอมบัวนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมไม่สันทัดเรื่องหอมนะคะ เพราะว่าเห็นแต่ละช่อง เขาบอกว่ามีหอมเป หอมเลย หอมสารพัด หลายหอมมากเลยนะคะ ก็ไม่เข้าใจนะคะ อันนี้ก็เลยสอบถามพี่อ้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่อ้อยบอกว่านี่คือหอมบัวนะคะ หอมบัวเลย หอมบัวเลย พี่อ้อยบอกว่าหอมบัวเลยนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ ก็ใช้ปลูกขยายหัว ไม่แน่ใจว่าปลูกลงไปแบบนี้แล้วเขาจะแตกกอขึ้นมาแล้วเราก็แยกกอ คือเราจะตัดกินแต่ใบเขาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวต้องเอาไว้คุยกันหลังไมค์นะคะ นี่ เดี๋ยวเย็นนี้ก็ปลูกเพราะว่าที่ เตรียมปลูกนั้นมีเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่ารื้อผักออกไป นี่ เขาจะมีเป็นกอกอแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ไหมคือ ถ้าเราปลูกหนึ่งต้นแบบนี้นะคะ แล้วเขาจะแตกกอขึ้นมาแบบนี้ และเราก็สามารถที่จะแยกได้ ถ้าเป็นแบบนั้นเดี๋ยวจะ ปลูกแล้วก็ส่งไปให้ลูกสาวที่บ้านนู้นนะคะ เอาตั้งไว้ระเบียงบ้านก็คงจะได้เนาะ นี่ ไม่ใช่น้อยเลยนะเนี่ยจะว่าน้อย เนี่ย เรียงมาแน่นปึ๊บเลยนะคะ ก็ขอบคุณพี่อ้อยมาณโอกาสนี้นะคะที่มีการแบ่งปัน หอมเลยบัวหอมบัวเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะต้องหาลอง ว่างๆเดี๋ยวต้องรอค้นหาข้อมูลดูนะคะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าหอมแบ่ง หอมแบ่งหอมกินดอก หอมอะไรนะ หอมเปเหรอ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ไม่สันทัดนะคะแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายแต่เห็นอันนี้นะคะพอเปิดกล่องมาหอมฟุ้งเลยนะคะ คือหอมจริงๆไม่ใช่ว่าหอม นี่ค่ะรากเขายาวๆ เขางามมากๆเลยนะคะนี่อันนี้ก็เป็นกอนะคะ ก็คือคงจะเป็นกอกอถอนเป็นกอกอมานะคะนี่ค่ะ ก็เป็นกอกอแบบนี้นะคะ เต็มกล่องนี้แหละ เดี๋ยวได้ปลูกแล้วก็เดี๋ยวก็จะได้กิน เดี๋ยวต้องหาที่ตั้งดีๆเหมาะๆกลัวอย่างเดียวคือกลัวหอยทากนะคะหอยทากนี่ชอบกินมาก ไม่ว่าอะไรกินหมด กินทุกอย่างที่ขวางหน้า แม้แต่มะกรูด ตายขึ้นไปกินใบเกลี้ยงเลยเมื่อคืนนี้ลงมาส่องไฟตอนสักประมาณ4 ทุ่มกว่าๆก็ได้ยินเสียงหมาเห่าก็เลยลงมาดูลงมาแล้วก็เลยไปดูต้นไม้ โอ้โหมะกรูด ต้นมะกรูดเกียมปลูก หอยทากตายกันเป็นแถวเลย อันนี้ก็หอมนี่ขนาดมะกรูดเขามีกลิ่นฉุน หอยทากยังกินแล้วก็อันนี้หอยจะกินไหมอะ วันนี้ก็ ขอบคุณพี่อ้อยนะคะ ช่องบุบผา ปลูกผักสวนครัวนะคะ อันนี้ใครถ้าอยากไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวชะอำนะคะจังหวัดเพชรบุรีนะคะก็แวะหาพี่อ้อยได้เลยนะคะมีบ้านพักเย็นสบาย รอรองรับนะคะสะอาดปลอดภัยแล้วก็มีอาหารอร่อยด้วยนะคะพี่อ้อยทำเองด้วยนะคะ ก็แวะหาแวะเยี่ยมได้ก็ไว้โอกาสถ้ามีนะคะ ก็เห็นลูกสาวบ่นบอกว่าอยากเที่ยวทางใต้นะคะก็บอกว่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปพายุกำลังจะเข้าแล้วหน้าฝน ถ้าจะเที่ยวให้เที่ยวหน้าหนาวดีกว่าหนีความหนาวลงใต้ดีกว่าไหม ก็ได้แต่คุยกันไว้แบบนั้นนะคะ ก็อาจจะไปนู่นเนี่ย ถึงบ้านคุณรามนะคะ นครศรีธรรมราช วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ